คลิปนี้ไพ่อยากเล่าอะไรให้คุณฟังคะ คลิปนี้นะคะอยากบอกคุณว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณฝันเอาไว้นะคะมันกำลังจะเกิดขึ้นจริงมันกำลังจะเป็นจริงนะคะ แล้วก็ใครที่ดีลงานใครที่ดีลธุรกิจนะคะสามเหรียญขึ้นมาบอกว่ามันจะสำเร็จนะคะใครที่สมัครงานไว้ใครที่ไปคุยงานไว้หรือว่ามีโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่นะคะโปรเจกต์การงานหรือว่า สิ่งที่คุณจะทำนะคะคุณจะมีที่ปรึกษาที่ดีนะคะมีกัลยาณมิตรที่ดีมีเพื่อนร่วมหุ้นร่วมร่วมลงทุน ที่ดีนะคะแล้วสิ่งนี้นะคะจะสำเร็จ นะคะหกไม้เท้าออกมาบอกว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำนะคะสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณรอธุรกิจการงานของคุณหรือเรื่องใดๆก็แล้วแต่ที่คุณคิดนะคะ ที่คุณกำลังจะทำ มันจะสำเร็จนะคะบางครั้งอาจต้องใช้เวลาหน่อยบางครั้งอาจจะต้องมีที่ปรึกษามีผู้เชี่ยวชาญหรือตัวคุณเองนั่นแหละที่จะได้ทำงานเป็นที่ปรึกษาเป็นผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษากับผู้อื่นแล้วคุณจะทำได้สำเร็จ สังเกตจากนักรบหรืออัศวินเนี่ยนะคะ กว่าจะได้ชัยชนะมานะคะมันต้องผ่านการต่อสู้มันต้องผ่านสนามรบอะไรก็แล้วแต่นะคะประสบการณ์ต่างๆแต่สุดท้ายแล้วนะคะคุณจะสำเร็จนะคะอาจจะใช้เวลาหน่อยนะแต่ถ้าคุณ มีที่ปรึกษาที่ดีมีผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำปรึกษาหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองที่เป็นที่ปรึกษานะคะหรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านในสิ่งที่คุณจะทำนะคะสิ่งนี้รับรองสำเร็จแน่นอนนะคะขอให้คุณวางใจขอให้คุณไว้ใจขออย่าให้คุณสงสัยและลังเลในสิ่งที่คุณทำนะคะถ้าคุณต้องการทำอะไรนะคะแค่ศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจแล้วก็ให้รู้ชี้ชัดให้ถ่องแท้เลยนะคะลงมือทำสุดท้ายมันจะสำเร็จแน่นอนค่ะไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะของคุณแล้วก็สิ่งนี้จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณเลยแล้วก็จะสร้างเกียรติยศ ชื่อเสียงแล้วก็โดยเฉพาะความเชื่อมั่นความนับถือในสายงานในสิ่งที่คุณทำนะคะคุณจะได้รับสิ่งนั้นนะคะบางคนมีชื่อเสียงเลยขจรกระจายไปไกลเลยนะคะก็ขอให้พลังงานนี้นะคะ เป็นพลังงานดีๆของผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆนี้ไว้นะคะและขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษาเทวดาคุ้มครองขอให้คุณมีความสุขความสมหวังสมปรารถนาขอให้ความรักคุ้มครองคุณค่ะ